สวัสดีทุกคน เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของน้องเรา เราเลยเข้าแอปส้มไปกดสั่งตุ๊กตา Care Bear มา ซึ่งเป็นตุ๊กตา เป็นตัวการ์ตูนที่น้องชอบด้วยซ้ำ แม่เคยซื้อชุดนอนใช่ไหม เป็นลาย Care Bear แล้วน้องมันชอบใส่บ่อยๆ แล้วมันบอกว่าชอบ Care Bear มาก อ่ะ แล้วคราวนี้ มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งก็มานั่งคิดว่า อยากซื้อของขวัญวันเกิดให้น้อง จะซื้ออะไรดี ก็เลยตัดสินใจจะซื้อ Care Bear แต่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนดี ก่อนหน้านี้ก็เลยมีการหลอกถามน้องว่าอยากได้ตัวไหน แล้วน้องก็บอกอยากได้ทุกตัว เราอย่างนี้เลย แล้วทีนี้ก็เลยเป็นคำถามใหม่ว่า แล้วเราอะชอบสีอะไร น้องก็บอกว่าชอบทุกสี จบเลย แต่ไม่เป็นไร ถึงจะน้องจะบอกว่าชอบทุกสี เราก็เลยถามย้ำอีกทีว่า ไม่ มันก็จะต้องมีสีที่ชอบที่สุดดิ มีไหม เขาก็บอกว่าสีที่ชอบที่สุดมีสองสีอะ ก็คือสีชมพูแล้วก็สีฟ้า แล้วก็เลยตัดสินใจว่าระหว่างชมพูกับฟ้าเนี่ย เลือกอันไหนดี ไปไปมาๆก็คือเลือกสีฟ้านะทุกคน เรากดซื้อตุ๊กตา Care Bear สีฟ้าให้น้อง
เป่าเป่า
พรุ่งนี้
วันเกิดใคร
พรุ่งนี้วันเกิดโตโต้อยากกินอะไร
ไม่ใช่อยากกินเค้
อยากกินเค้กเหรอ
ก ใช่
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องเราแล้วนะ สิ่งที่เราสั่งมาเนี่ยก็มาถึงแล้ว ตอนแรกนึกว่ามันจะถึงมาในวันที่สิบหก แต่เปล่า ไอตอนที่เรา อยู่ในแอปส้มอะ เออ มันก็บอกแหละว่าจะมาถึงวันที่สิบสาม แต่มันมาเมื่อวานเว้ย ดันมาก่อนวันเกิดหนึ่งวันนี้ก็เลยแบบ <laughs> มีพิรุธเยอะมากนะ เอาจริง แต่ว่าก็เอาไปแอบแหละ เดี๋ยวรอดูตอนน้องเลิกเรียนเสร็จกลับมาจากที่บ้านก็จะให้ของขวัญน้องเลย แต่ไปดูปฏิกิริยาน้องในตอนนั้นดีกว่า ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ใกล้ที่น้องเราจะเลิกเรียนแล้วพ่อเราก็ออกไปรับน้องเรียบร้อยแล้ว ก็คือรอน้องกลับมาจากโรงเรียนแหละ พอมาถึงบ้านปุ๊บเราก็จะชวนน้องคุยก่อนชวนน้องคุยสักพักหนึ่งก็จะแอบไปหยิบของขวัญมาให้น้อง คือจะตั้งกล้องตรงไหนดีเพื่อไม่ให้น้องเห็นแล้วพื้นที่ในบ้านเราอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่า อย่างเงี้ย โปร่ง เออ มันไม่มีสามารถที่ซ่อนกล้องไว้ได้เลย คือกลัวแบบตั้งกล้องอยู่แล้วน้องเห็นไง ประเด็นคือมันก็แอบแอบได้อยู่มั้งตรงหน้าทีวีอ่ะ เอาหน้าทีวีอยู่ไหนก่อน อ่ะเอาหมุนเลย หมุนไปไหน เออ นี่หน้าทีวี ของเยอะไปหมดเลยเว้ย แต่ก็นั่นแหละก็เพื่อความเนียนก็ต้อง เฉยๆไว้ดีกว่า รอน้องกลับมา ยัง ยังไม่มาเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแป๊บทุกคน มันน่าจะนานเกินอะ ตอนนี้มันก็น่าจะใกล้จะสี่โมงแล้วมั้ง ซื้อขนมบ้านยายตัวเอง ร้านยายตัวเอง ถ้ามาเห็นคนแทบจะตัวเล็กกระจิ๋วแล้ว เอาจริง
มาแล้
เอ้ย
ว
อะไรเนี่ย
Happy birthday ทั้งห้อง
นี่ไง นี่ไง
Happy birthday ทั้งห้องเลย
เกิด
อ๋อ ดีใจปะ
ดีใจ
ได้เลี้ยงอะไรเพื่อนบ้าง
มันมีบอกว่ามีวันเกิดวันนี้คนเดียว
อ๋อ
แสดงว่าไม่มีในห้องไม่มีวันตรงกัน
ขนาดครูยังให้เงินซื้อไอติมเลย
จริงเหรอ
เออ
อ๋อ
แค่วันเกิดเนี่ยทำไมต้องให้เยอะขนาดนี้ด้วย
นี่แต่ดีใจใหญ่เลยเนี่ย
เอ๊ะโทรศัพท์เรามันเป็นไรนะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไร
ไม่รู้โทรศัพท์เป็นไรไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
เย้
ไม่ใช่ลิฟต์หรอกดีใจไหม
ดีใจ ซื้อเหรอ
ใช่ซื้อมาให้ ชอบไหม
ชอบ
เออ
ทุกคน
อย่าเพิ่งแกะเนาะหรือว่าจะแกะเลย
แกะเลย
แกะเลย
นึกว่าจะเป็นลิฟต์จริงๆ
มองกล้องด้วย แอบถ่ายไว้ เอ้ยน้องมันตัวเล็กอยู่นะเนี่ย
หนูตัวเล็กกว่าใช่ไหม
ได้ นี่
นี่
Happy birthday มาเลย เอ้
เอาออกเลยหนูจะได้กิน
ย